안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมก k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับและสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงมินนี่จาก (G)I-DLE นะครับในตอนนี้เนี่ยคอนเสิร์ตที่กรุงโซลก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และมินนี่รวมไปถึงเพื่อนๆในวง (G)I-DLE นะครับก็ได้ขึ้นคอนเสิร์ตแสดงเวทีนี้ได้ดีมากๆเลย ได้รับคำชื่นชมจากทั้งแฟนคลับเหล่าเนเวอร์แลนด์ทุกคนรวมไปถึงชาวเนติเซนเกาหลีสื่อมวลชนต่างๆนะครับก็ออกมาพูดถึงแล้วก็ออกมาชื่นชมให้กับคอนเสิร์ตครั้งนี้ของ (G)I-DLE กันมากๆเลย หลายๆคนเนี่ยก็บอกว่านี่เป็นคอนเสิร์ตที่สนุกมากๆ ยกให้เป็นคอนเสิร์ตที่ดีที่สุดในปีนี้เลยสำหรับวงการ K-POP บางคนนะครับก็บอกว่าสาวๆ (G)I-DLE นั้นทำได้ดีกว่าที่หลายๆ คนตั้งความหวังไว้อีก ตั้งความหวังไว้ 100%แต่ก็ทำได้ดีเกิน 100%ไปมากเลยทำให้เป็นอีกหนึ่งคอนเสิร์ตที่อยากเก็บไว้ในความทรงจำมากๆเลยนะครับและสาวๆนั้นเนี่ยแต่ละคนนะครับก็ได้รับกำลังใจที่ดีมากๆเลยจากทั้งแฟนคลับรวมไปถึงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในวงการนะครับแล้วก็เหล่าเพื่อนสนิทในวงไอดอลต่างๆที่เชิญชวนกันมาแล้วก็มาดูคอนเสิร์ตในครั้งนี้อย่างของมินนี่ (G)I-DLE หรือว่าคิมมินนี่หรือว่ามินนี่นิชาของเรานะครับก็ได้รับกำลังใจที่ดีมากๆเลย มีพี่ๆเพื่อนๆนะครับจากวงเกิร์ลกรุ๊ปวงอื่นๆแล้วก็ครอบครัวเนี่ยเดินทางมาเป็นกำลังใจให้มินนี่ถึงงานคอนเสิร์ตที่เกาหลีกันเลย อย่างครอบครัวของมินนี่นะครับก็เดินทางมาร่วมแสดงความยินดีแล้วก็มาให้กำลังใจมินนี่กันที่งานคอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วยทั้งป๊าป๊าแล้วก็มาม่าเลยนะครับรวมไปถึงเพื่อนๆในวงการบันเทิงหรือว่าเพื่อนๆในวงการ K-POP นะครับอย่างเพื่อนสนิทนั่นก็คือลิซ่าจาก BLACKPINK หรือว่าลิซ่าและลิสาของเรานั้นก็เดินทางมาให้กำลังใจมินนี่ที่งานคอนเสิร์ตครั้งนี้เช่นกันมาทั้งดูคอนเสิร์ตมาทั้งหลังเวทีแล้วก็ให้ดอกไม้ให้ของขวัญกับมินนี่เป็นของขวัญเป็นรางวัลให้กับความตั้งใจแล้วก็ความพยายามของมินนี่ในการแสดงครั้งนี้นะครับรวมไปถึงลิซ่าเนี่ยก็มาอวยพรให้กับมิยอนด้วยอีกคนเหมือนกันนะครับที่เป็นเพื่อนร่วม train มาด้วยกันตั้งแต่อยู่ค่าย YG เลยแฟนๆเนี่ยก็ชื่นชมโมเมนต์ความสัมพันธ์ที่น่ารักของเพื่อนสนิทลิซ่าแล้วก็มินนี่กันมากๆนะครับอีกคนหนึ่งที่มาให้กำลังใจมินนี่นั่นก็คือพี่สาวแสนน่ารักอย่างสอนอดีตสมาชิกจาก CLC ที่เป็นทั้งพี่ที่รู้จักเป็นแทงกุกไลเหมือนกันสนิทกันนะครับแล้วก็เป็นพี่น้องร่วมค่ายกันด้วยเพราะว่าสอนแล้วก็ CLC นั้นก็เป็นวงรุ่นพี่ของ (G)I-DLE ที่อยู่ในค่าย Cube Entertainment นั่นเองสอนเนี่ยก็คอย support มินนี่ได้ดีมากๆแล้วก็ support มินนี่มาโดยตลอดนะครับคอนเสิร์ตครั้งนี้เองสอนก็ไม่พลาดเลยที่จะเดินทางมาให้กำลังใจน้องสาวของตัวเองที่งานคอนเสิร์ตครั้งนี้พร้อมกับมาให้ของขวัญเป็นรางวัลและก็พิมพ์แคปชั่นอวยพรมินนี่อวยมินนี่กันเยอะมากๆเลยลงทั้ง IG Story ลงทั้งโพสต์ IG เลยนะครับจนมินนี่เนี่ยเขินแล้วก็ต้องออกมาตอบกลับพร้อมกับบอกว่าเยิบเยิบนะ you รวมไปถึงก็ยังมีเพื่อนๆในวงการนะครับแล้วก็พี่ๆที่รู้จักและสนิทสนมกันอย่างชาวไทยเนี่ยก็ขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับพี่พราวจากโอลิฟนะครับพี่พราวโอลิฟเนี่ยก็ได้เดินทางไปที่เกาหลีพอดีแล้วก็ประจวบเหมาะมากๆเลยนะครับกับการจัดคอนเสิร์ตเปิด World Tour ครั้งแรกของ (G)I-DLE ที่กรุงโซลพี่พราวโอลิฟเนี่ยก็ได้เดินทางไปดูคอนเสิร์ตครั้งนี้พร้อมกับไปเป็นกำลังใจให้กับมินนี่น้องสาวที่น่ารักของพี่พราวด้วยนะครับทั้งลงรูปใน IG ลง story IG แล้วก็เดินทางไปยังแหล่งเวทีเพื่อไปมอบของขวัญแล้วก็ไปถ่ายรูปส่งกำลังใจให้กับมินนี่เลย นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีเพื่อนๆในวงการบันเทิงไทยนะครับที่ได้เดินทางไปเกาหลีในช่วงนั้นพอดีแล้วก็ไปดูคอนเสิร์ตของมินนี่พร้อมกับไปให้กำลังใจมินนี่แบบตัวต่อตัวแบบใกล้ชิดเลย ไม่ว่าจะเป็นเบลจากนาดาวบางกอกนะครับแล้วก็ยังมีภรรยาของพี่ปั๊บโปเตโต้พี่เตยจาก TGIF เนี่ยก็ได้เดินทางไปเที่ยวพร้อมกันกับพี่พราวด้วยแล้วก็ได้ไปคอนเสิร์ตครั้งนี้ไปให้กำลังใจมินนี่เช่นกันเรียกได้ว่ามินนี่นั้นเนี่ยเป็นอีกหนึ่งไอดอลหญิงนะครับที่ได้รับกำลังใจที่ดีมากๆเลยจากแฟนคลับแล้วก็คนรอบตัวของมินนี่เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่มีพลังงานบวกให้กับคนอื่นมากแล้วก็ยังได้รับพลังงานบวกได้รับพลังงานความสุขจากคนรอบตัวเนี่ยส่งกลับมาด้วยแฟนๆเนี่ยก็ออกมาพูดถึงแล้วก็ออกมาร่วมยินดีกับมินนี่กันมากๆเลยนะครับพร้อมกับบอกว่ามินนี่นั้นเธอน่ารักกับคนรอบตัวเธอ nice กับคนรอบตัวมากๆไม่แปลกใจเลยจริงๆที่คนรอบข้างของมินนี่นั้นจะดีกลับมาจะ nice กลับมาแล้วก็มามอบความรักตอบกลับมาให้กับมินนี่ถึงแม้ว่าจะอยู่ไกลถึงเกาหลีนะครับแต่ว่าคนรู้จักที่ไทยไม่ว่าจะเป็นพี่ๆน้องๆในวงการนะครับก็เดินทางมาเกาหลีแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้มินนี่อีกด้วยแล้วก็เป็นพ่อแม่ที่น่ารักมากๆเลยนะครับที่เดินทางมายังเกาหลีเพื่อมาเป็นกำลังใจให้กับลูกสาวรวมไปถึงเพื่อนๆในวงการ K-pop เองอย่างลิซ่าแล้วก็SORNเนี่ยก็ยังคอย support ซึ่งกันและกันอยู่เสมอเลยความสัมพันธ์ของมินนี่กับเพื่อนๆนี้นะครับแฟนๆเนี่ยชื่นชอบแล้วก็ออกมาพูดถึงกันอย่างมากเลยและหลังจากนี้ไปนะครับมินนี่เนี่ยก็จะได้รับความรักเพิ่มขึ้นอีกมากมายจากทั้งแฟนๆแล้วก็แม่เกาที่อวยมินนี่กันในตอนนี้เนี่ยไม่ขาดปากเลยนะครับใครที่เป็นแฟนคลับของมินนี่นั้นรู้สึกยังไงกับกำลังใจที่มินนี่ได้รับครั้งนี้บ้างก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยรวมไปถึงมาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้กับมินนี่ในการเริ่ม World Tour ครั้งต่อๆไปนะครับในประเทศต่อๆไปหลังจากนี้ไปเนี่ยจะต้องทำงานกันอย่างหนักมากๆมาเป็นกำลังใจให้มินนี่และก็สาวๆใน (G)I-DLE ทั้ง 5 คนกันนะครับสำหรับคลิปนี้OMK KPOP นั้นก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับอันยอง